เรียนท่านผู้บริหารและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน หน่วยตรวจสอบภายในขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ตรวจสอบการรับเงินของกองคลังแบบสุ่มตรวจ สุ่มตรวจใบเสร็จรับเงินจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด รายการ จำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่นเก้าร้อยสิบห้าบาทสามสิบเก้า สตางค์ ข้อมูลระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจสอบการรับเงินของกองคลังแบบสุ่มตรวจ การรับเงินประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายรับ แปด รายการ จำนวนเงิน สี่แสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาท หกสิบเจ็ด สตางค์ ตรวจสอบการดำเนินงานด้านการควบคุมพัสดุครุภัณฑ์ยานพาหนะสำนักงานเลขานุการพบว่าถูกต้องเป็นปัจจุบัน สุ่มตรวจยานพาหนะรถยนต์ส่วนกลางจำนวน สาม คัน พบว่าถูกต้องเป็นปัจจุบัน แต่ได้แนะนำให้เจ้าหน้าที่จัดทำตาเครื่องหมายและอักษรชื่อของอปทโดยด้านข้างนอกรถทั้งสองข้างให้พ่นด้วยสีขาว ตรวจสอบการดำเนินงานด้านการรับส่งเงิน การนำเงินฝากธนาคาร การควบคุมตั๋วฉีก การควบคุมวัสดุครุภัณฑ์และยานพาหนะ กองการท่องเที่ยวและกีฬา พบว่าถูกต้องเป็นปัจจุบัน แต่การจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวัน และรายงานสรุปการรับเงินประจำวัน พบว่าจัดทำแต่ไม่ถูกต้องและไม่ครบถ้วน สุ่มตรวจยานพาหนะรถยนต์ส่วนกลางจำนวน สาม คัน พบว่าถูกต้องเป็นปัจจุบัน แต่ได้แนะนำให้เจ้าหน้าที่จัดทำตาเครื่องหมายและอักษรชื่อของอปทโดยด้านข้างนอกรถทั้งสองข้างให้พ่นด้วยสีขาว แผนปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ตรวจสอบผลการดำเนินงานของกองคลัง ตรวจสอบผลการดำเนินงานของกองพัสดุและทรัพย์สิน ตรวจสอบผลการดำเนินงานของสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ หน่วยตรวจสอบภายในขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ